สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนสร้างอีกแล้ว เราเจอกับ BIKEBOX ศูนย์สามเหมือนเดิมอีกเช่นเคย เย้ อะ วันนี้เราก็จะมาสอนสร้าง เครื่องซักผ้านะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปดู กัน เลย เย่ สิ่งที่ต้องเตรียม ก็คือ หม้อต้มยา แล้วก็ไอเทม ไอเทมอะไรไม่รู้ ไอเทมไฟอะไรของมันก็ไม่รู้นะ แล้วก็ บล็อกสีเขียว สีน้ำเงิน ก็กระจกแผ่น กระจกแผ่น แล้วก็ น้ำ น้ำ อืม แล้วก็ เอ่อ ขอ ขอแบบสร้างฐานก่อนได้ไหมอะ สร้างฐานก่อนเนาะ เอาสีเหลืองอะ สร้างฐานแบบนี้จะได้แบบทำได้นะ จริงๆไม่ต้องสร้างฐานก็ได้นะ จริงๆไม่ต้องสร้างฐานก็ได้ ทำได้หมดนะจ๊ะ แบบนี้ ก็ ไม่ต้องสูงมากหรอกเนาะ เราไม่ได้ไปสร้างบงสร้างบ้าน เอาสี่บล็อกก็พอละ ไม่ค่อยสูง แต่นี่แม่งสูงเลย อ่ะ คลิปนี้ก็อาจจะแบบ คลิปนี้อาจจะแบบเสียงเบาหน่อยนะคะ แม่นอนเนาะ ก็ต้องเข้าใจเนาะ อ่ะ ได้เปิดเสียงไหมเนี่ย อืม ก็ว่าอยู่ไม่ ไม่ค่อยวางหม้อยาไว้ตรงกะ ตรงนี้ แล้วก็ กดย่อ แล้วก็ วางไปตรงนี้ติดไป สามด้าน หนึ่ง สอง สอง สาม ต่อไปก็วางบล็อกสีเขียวไว้ เอา กดยืน กดยืนดีๆ แล้วก็ไปอย่างนี้ ต่อไปบล็อกสีน้ำเงิน หรือเอาบล็อกอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็วาง กระจก ไว้ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็อีกไอเทมหนึ่งก็คืออันนี้ ก็จะมีไอเทมอีก เยอะอีกต่างๆอีกเยอะเลย ก็วางไปอย่างนี้ แล้วก็ ค่อยใส่น้ำดีกว่า ไอเทมอีก ก็คือ เลเวอร์ที่กด ที่กดอย่างนี้ อ่ะ ก็ใส่น้ำลงไป ตรงนี้ เอ้า โอ้ย ข้อผิดพลาด ครั้งใหญ่ อ่ะ แป๊บแป๊บ เก็บเก็บ โอ้กระจาย ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำแบบนี้ ติดไปอย่างนี้ ที่เราบอกอะ ก็วางบล็อกสีเขียวสีน้ำเงินไว้ตรงไหนก็ได้อะ แบบที่เราแบบถนัด วางไว้ตรงนี้ก็ เปิดสิ ใส่น้ำ ใส่ โอเค เครื่องซักผ้าของเราก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำยาแป๊บ เดี๋ยวลองลองสร้างแบบแบบใส่น้ำยาอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ ลองใส่ดู ไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่าเนาะ ก็ต้องลองดู อีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ขุด ซะ ตาย โอเคฝั่งนี้ไม่หาย ลองแบบ มีน้ำยงน้ำยาทำได้ไหม นี่คิดเองเนี่ย ไอ้ที่มีน้ำยงน้ำยาเนี่ยคิดเอง แล้วก็ลองใส่ไป น้ำยาซักผ้าสีชมพูเนาะ สีม่วงสีม่วง ก็ ก็ไม่มีนะคะต้องแบบใส่น้ำยาเองเนาะ โอเค ใส่น้ำยาเอง ต้องใส่น้ำยาเองเนาะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้า อย่าลืมกดไลค์กดซับตระไคร้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย สวัสดีค่ะ